บางคนอายุ 30 กว่าแล้วนะแต่ว่าเราวัยรุ่นเรานักสู้ที่อายุน้อยๆก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้ คือถ้าเกิดเขาจะแพ้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้เนี่ยต่ำมากพวกนี้อายุเยอะแต่ฝีมือเทพของจริงแล้วร่างกายแทบจะไม่ถดถอยเลยร่างกายของพวกเขาไม่สามารถเทียบได้กับคนทั่วไปจะเอาคนวัย30กว่า ที่ไม่ได้ดูแลตัวเองมาเทียบกับคนที่ดูแลตัวเองนั้นเทียบกันไม่ได้ อันดับ4ซุปเปอร์บอนนี่ฝีมือใครก็รู้ดีว่าไม่ธรรมดานอกเหนือจากไฟท์ที่เขาเจอกับตะวันฉายเนี่ยโอเคตอนเจอตะวันฉายก็อาจจะดูฟอร์ม drop ลงมานิดนึง แต่ถ้าเป็นคนอื่น เขาจัดการเรียบขนาดมารัตกริกอเรียนหรือโจณัฐวุฒิเมื่ออยู่ต่อหน้าซูเปอร์บอนลำบาก แม้ช่วงนี้อาจจะมีขึ้น feed บ่อยๆหน่อยซูเปอร์บอนเพราะว่า มี ปัญหากับชิงกิสอาราซอฟเองก็บอกว่าซูเปอร์บอนเนี่ยพูดถึงเขา ในทางลบอยากให้ซูเปอร์บอนอย่าพูดเยอะชิงกิสอาราซอฟเองก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเพียงแค่เขาสัมผัส ซูเปอร์บอนก็หลับแล้วก็ซูเปอร์บอนก็ สนองนะครับคือซูเปอร์บอนบอกที่ไหนก็ได้กับชิงกิสเนี่ยจะให้ ไปหาถึงที่เลยก็ได้หรือซัดกันข้างถนนก็ได้คือถามว่าคู่นี้ ชิงกิสกับซูเปอร์บอนจะซัดกันข้างถนนจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าเป็นการแผ่รังสีอำมหิตใส่กันมากกว่าแต่ว่าคงจะไม่ทำจริงๆหรอกมั้งแต่ทำจริงๆก็อยากดูนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ซูเปอร์บอนโคจรไปเจอกับชิงกิสอีกสักรอบหนึ่งอ่ะผมว่า ตั๋วคงขายเกลี้ยง คือ ONE เนี่ยไม่ต้องทำการตลาดเลย ซูเปอร์บอนกับชิงกิสเขาแผ่รังสีอำมหิตใส่กันจนแบบตอนนี้มันกลายเป็นไวรัลกลายเป็น คือมันปลุกกระแสไปแล้วอะไม่แน่นะ เราคาดการณ์ว่าซูเปอร์บอนคงจะต่อยกับโนอิริไม่แน่ ONE อาจจะทำอะไรแปลกๆอยู่ๆให้ต่อยกับชิงกิส ก็เป็นไปได้นะตราบใดที่โปสเตอร์มันยังไม่ขึ้นอะไปต่อกันที่อันดับ3เพชรธนงถ้าเป็นเพชรธนงคนเก่าผมคิดว่าซุปเปอร์บอนควรอยู่อันดับ3แล้วก็เพชรธนงควรไปอยู่อันดับ4แต่ถ้าเป็นเพชรธนงในร่างปัจจุบันผมคิดว่าตอนนี้พัฒนาการเขาดีแล้วผมรู้สึกว่า ผมได้ดูหลายๆคลิปที่เขา ลงนวมวิธีการใช้หมัดของเขาอ่ะนั่นทำให้ผมเนี่ยคิดว่าเขาควรอยู่อันดับ3เคยพูดเอาไว้ตอนที่นาบิลเข้าสู่รุ่นนี้ใหม่ๆที่ขยับรุ่นขึ้นมาตอนนั้นในทางวันให้เพชรธนงเนี่ยชนกับนาบิลซึ่งผมได้วิเคราะห์เอาไว้ว่าระหว่างเพชรธนงกับนาบิลนั้นเพชรธนงจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้นในสายตาผม เพชรธนงยังเหนือกว่านาบินอยู่ทักษะของเพชรธนงณตอนนี้ ยังไงผมก็คิดว่ายังเหนือชั้นอยู่แล้วหาคนปราบยาก วันโยงใครมาให้เขาเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็เสร็จเพชรทนงหมด นอกจากว่าอย่าไปยุ่งกับเคียมรันแล้วก็ชิงกิสอาลาซอฟนะครับเนื่องจาก2คนนี้ต้องยกไว้สูงสุด นอกเหนือจากนั้นนะถ้าไม่ใช่ชิงกิสกับเคียมรันแล้วก็เพชรทนงโค่นหมดแน่นอน อันดับ2เคียมรันนาบติ อายุเขาเพิ่มขึ้น แต่ทักษะเขา มันอยู่ระดับที่สุดของที่สุด ไม่ว่าอีกฝ่ายจะฟอร์มดีแค่ไหนชนะมาแล้วกี่ครั้งปราบคนเก่งมาเยอะขนาดไหน ไม่มีทางสู้เคียมรันได้ เคียมรันเก็บเรียบแน่นอน ไม่ว่าคุณจะบอกว่าเคียมรันใช้แต่หมัด เคียมรันอย่างง้นอย่างนี้ บางคนดูไม่เป็นด้วยซ้ำว่า footwork ของเขามันระดับไหน จังหวะที่เขาเข้าเนี่ย นี่คือการแบบฝึกมาเป็นอย่างดีไตร่ตรองแล้วก็วิธีสู้ที่ไม่ธรรมดา ต้องเรียกว่าเขาคือเทพเคียมรัน เพราะฉะนั้นอย่าหวังว่าใครจะโค่นเคียมรันได้ไม่มี นี่ขนาดอายุเยอะนะ ทักษะยังขนาดนี้ แล้วหมัดของเขาเนี่ยใครโดนสักเปรี้ยงหนึ่งคือร่วงทันที อันดับที่1ชิงกิสอาลาซอฟต้องใช้คำว่า perfect แต่ถามว่าชิงกิสอาลาซอฟยังมีอะไรที่แบบเติมได้อีกไหมผมคิดว่ายังเติมได้นะ อย่างผมอะอยู่กับรัชตะมาเนี่ยผมจะเห็นลูกเตะแปลกๆของเขาเนี่ยหลายท่า ซึ่งหลายๆท่าบางครั้งผมก็ต้องยืนล่อเป้าให้เขาเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมง ถ้าบางท่าชิงกิสอาลาซอฟไม่ใช้เขาเลือกใช้ท่าที่หนักหน่วงแล้วก็ท่าที่เขาถนัด เพราะฉะนั้นยังมีท่าเตะหลายท่าที่เขาอาจจะถนัดแต่ไม่ถึงกับถนัดมากอะแต่โดยรวม นักสู้ที่ ONE Championship มีผมคิดว่าชิงกิสอาลาซอฟ ครบเครื่องที่สุดรองจากอาคีฟแต่ว่าอาคีฟจะไม่มีในคลิปนี้เพราะว่าคลิปนี้เอาเฉพาะคนที่อายุ30ขึ้นไป เหตุผลที่ชิงกิสอาลาซอฟอยู่อันดับหนึ่งเป็นเพราะทักษะการต่อสู้ที่ครบเครื่องมากที่สุดเคลื่อนไหวได้ดีรู้ตอนไหนออก รู้ตอนไหนใช้หมัด รู้ว่าตอนไหนต้องเตะ รู้ว่าบางครั้งเตะไปแต่เตะเบาๆก็พอเพื่อที่จะ ดูว่าอีกฝ่ายทำอะไรเขาปล่อยอย่างชาญฉลาดอะบางครั้งเตะเหมือนจะก้านคอนะแต่ว่าเอาขาไปคาไว้ตรงนั้นอะ แล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำหนักด้วยเหมือนเล่นน่ะคนคนนี้โคตรช่ำชองแล้วก็คงไม่มีใครปราบได้ไปอีกนาน